สวัสดีครับ ในซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่5นะครับในเรื่องของเศษส่วนนะครับ ก่อนที่จะเข้าชมติดตามเนื้อหาข้างในนะครับ ให้กำลังใจทีมงานนะครับโดยการกดแชร์ กดไลค์นะครับ Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับอาจจะเป็นข้อสงสัยต่างๆนะครับ หรือคำถามต่างๆเข้ามานะครับ ก็แล้วเดี๋ยวทีมงานและครูจะเข้ามาตอบคำถามสำหรับน้องๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้นะครับ ในเนื้อหาสำหรับคณิตศาสตร์นะครับประถม 5 เรื่องของเศษส่วนนี้นะครับ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นเนื้อหาย่อยๆนะครับ เป็นตอนต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงลำดับตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ไปจนถึงเนื้อหาในระดับลึกๆขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นจากการอ่านค่าเศษส่วนก่อนน้องๆดูที่รูปแรกนะครับ จะเห็นว่าวงกลมของเรานั้นนะครับ ถูกแบ่งออกทั้งหมดเป็น 4 ส่วนนะครับ เราเรียกว่าส่วน4นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่ระบายสี 1 ส่วนนะครับ เราเรียกว่าเศษ1นะครับ เวลาเราอ่านค่าเราจะอ่านค่าว่าเศษ1ส่วน4ตัวบนคือเศษนะครับ ตัวล่างคือส่วนนะครับ มาลองดูตัวอย่างที่2นะครับ วงกลมเราแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือส่วน4นะครับ แล้วเราเลือกระบายสี 2 ส่วนนะครับ ก็เรียกว่าเศษ2นะครับ อ่านว่าเศษ2ส่วน4นะครับ มาดูรูปต่อมาครับ วงกลมถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนเท่าๆกันนะครับ เราก็เรียกว่าส่วน4เหมือนเดิมนะครับ เราเลือกระบายสี 3 ส่วนจาก 4 ส่วนนะครับ ก็เรียกว่าเศษ3ส่วน4นะครับ เหมือนเดิมครับ วงกลม 1 วงถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วระบายสีทั้งหมด 4 ส่วน ก็เรียกว่าเศษ4ส่วน4นะครับ เรามาดูรูปถัดมานะครับ จะเห็นว่าคราวนี้เราแบ่งวงกลมออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะครับ เราก็เรียกว่าส่วน5นะครับ จากนั้นเราเลือกระบายสี 2 ส่วนนะครับ เราเรียกว่าเศษ2นะครับ จากส่วน 5 เวลาอ่านนะครับ ให้อ่านเศษก่อนจากตัวบนนะครับ อ่านว่าเศษ2 ข้างล่างคือตัวส่วนอ่านว่าส่วน5นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในรูปสุดท้ายจะเห็นว่าเราแบ่งออกทั้งหมดเป็น 5 ส่วนนะครับ เท่าๆกัน ระบายสี 4 ส่วนอ่านว่าอะไรครับ ใช่ครับ อ่านว่าเศษ4ส่วน5นะครับ มาดูการเท่ากันของเศษส่วนนะครับ น้องๆลองพิจารณาดูครับว่า รูปที่เห็นนะครับ วงกลม 1 รูปนะครับ ถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เลือกระบายสี 1 ส่วนนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าเศษ1ส่วน4ใช่ไหมครับ รูปเดิมนะครับ รูปเดิมครับ พื้นที่วงกลมเท่ากัน แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่ากัน ระบายสี 1 ส่วนเท่ากัน แต่คราวนี้นะครับ เราจะแบ่งนะครับ เราจะแบ่งรูปนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ลงไปอีกเท่าๆกัน กลายเป็น 8 ชิ้นเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็น 8 ส่วน เราจะเรียกว่าเป็นส่วน 8 นะครับ แล้วก็เศษเท่าไหร่ครับ 1 2 นะครับ ก็เขียนเศษ 2 ลงไป ดูรูปต่อไปนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่วงกลมกับพื้นที่ระบายสีนั้นเท่าเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าคราวนี้เราแบ่งให้ละเอียดขึ้นนะครับ เป็นช่องเท่าๆกันทั้งหมดนะครับ เป็น 12 ช่องเล็กๆนะครับ เราก็เรียกว่าส่วน 12 พื้นที่ระบายสีนะครับมี 3 ส่วนเราเรียกว่าเศษ3ส่วน12นะครับ ถ้าน้องๆสังเกตดูดีๆนะครับ จะพบว่าพื้นที่สีเหลืองนะครับของทั้ง 3 รูปนั้นนะครับ มันเท่าเดิมนะครับ และมันก็เท่ากัน มันไม่ได้มากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขนะครับจะไม่เท่ากัน แต่พื้นที่สีเหลืองยังคงเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ลองดูตัวเลขชุดแรกนะครับ จะเห็นว่า1ส่วน4กลายเป็น2ส่วน8กลายเป็น3ส่วน12นะครับ เลขทั้ง 3 ตัวนี้เกี่ยวข้องกันยังไงลองดูนะครับ เลข 2 ของชุดที่ 2 จะเห็นว่ามันเกิดจากการที่เราเอา 2 คูณกับเลข 1 ในชุดแรกถูกไหมครับ แล้วก็เลข 8 ในชุดที่ 2 นั้นเกิดจาก 4 คูณกับ 2 ในชุดแรก ดูตรงนี้นะครับ เราจะพบว่า2ส่วน8นั้นเกี่ยวข้องกับ1ส่วน4โดยการนะครับเอา 2 ไปคูณเศษ เอา 2 ไปคูณส่วนนะครับ โดยที่2คูณ1เท่ากับ 2 และ4คูณ2เท่ากับ 8 นะครับ3ส่วน12นะครับเกี่ยวข้องกับ1ส่วน4ยังไงนะครับ มาลองดูนะครับ เอา1ส่วน4นะครับมาตั้งเทียบกับ1ส่วน2จากนั้นนะครับเอา 3 คูณกับเศษก็คือ1นะครับเอา 4 คูณกับส่วนคือ 3 จะพบว่า3คูณ1เท่ากับ 3 และ3คูณกับ4เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า พื้นที่1ส่วน4นะครับเท่ากับพื้นที่2ส่วน8เท่ากับพื้นที่ของ3ส่วน12เท่ากับพื้นที่ของอะไรครับ ลองหาเศษส่วนอีก3ตัวนะครับที่มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4 2ส่วน8และ3ส่วน12วิธีการสังเกตหรือวิธีการสร้างจริงๆไม่ยากนะครับถ้าน้องสังเกตดูดีๆจะเห็นว่า มันเกิดจากเศษส่วนตัวแรกนะครับเอาไปคูณกับตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับทั้งเศษและส่วน อย่างเช่นเอา1ส่วน4คูณกับ2ทั้งเศษและส่วนกลายเป็น2ส่วน8เอา1ส่วน4คูณกับ3ทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้เป็น3ส่วน12ดังนั้นตัวที่4นี้นะครับน้องจะสร้างเศษส่วนที่เท่ากันขึ้นมาโดยการคูณด้วยเลขอะไรดีครับ คูณด้วยเลข4นะครับดังนั้นเอา4ไปคูณกับ1นะครับก็จะได้4เอา4คูณกับ4ได้16นะครับมันก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน16ถูกต้องไหมครับ คราวนี้เราลองคูณด้วย5ทั้งเศษและส่วนดูนะครับเอา5นะครับไปคูณกับ1นะครับได้5แล้วก็เอา5ไปคูณกับ4นะครับได้20ต่อไปลองเป็นเลข6ดูบ้างนะครับเอา6นะครับไปคูณกับเศษ1ได้6เอา6ไปคูณกับส่วน4จะได้เป็น24เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้นะครับว่า1ส่วน8เท่ากับ ขอโทษครับ1ส่วน4เท่ากับ2ส่วน8เท่ากับ3ส่วน12เท่ากับ4ส่วน16เท่ากับ5ส่วน20เท่ากับ6ส่วน24ถึงแม้ว่าตัวเลขที่เขียนนั้นจะไม่เท่ากันเลยนะครับแต่ค่าของมันทุกตัวนั้นเท่ากันทั้งหมดนะครับ มาดูแบบฝึกหัดครับคราวนี้น้องๆลองทำแบบฝึกหัดนะครับทั้งหมด3ข้อนี้ดูครับเขาบอกว่าจงหาเศษส่วนที่เท่านะครับกับเศษส่วนที่กำหนดมาให้นะครับอีก4จำนวนเศษส่วนตัวแรกที่กำหนดมาให้คือเศษ2ส่วน3นะครับเศษส่วนตัวที่2ที่เท่ากับเศษ2ส่วน3คืออะไรครับตามหลักการเดิมครับเราก็เอา2คูณทั้งเศษแล้วก็เอา2คูณส่วนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น2คูณ2กับ2คูณ3ก็ได้เป็นอะไรครับเป็นเศษ4ส่วน6นะครับต่อมาครับ เราก็เอา3คูณทั้งเศษและส่วนนะครับได้เป็นเศษ6ส่วน9นะครับต่อมาเอา4คูณทั้งเศษและส่วนนะครับได้เป็นเศษ8ส่วน12คราวนี้นะครับมาดู ตัวสุดท้ายนะครับเราก็เอา2ส่วน3นะครับคูณกับ5นะครับทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็น10ส่วน15นะครับเอาละครับคราวนี้เราก็ลองมาไล่ดูนะครับในข้อที่2บ้างเขาบอกว่าตัวที่2คือเศษ2ส่วน8แปลว่ามีเศษส่วนอะไรสักตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ก่อนหน้า2ส่วน8นะครับ จะเห็นว่า2กับ8เป็นอัตราส่วนกันนะครับ เรามองว่าตัวที่2เนี่ยมันคือการคูณ2แล้วเราเอา2หาร2ดูนะครับ2หาร2จะได้1 2หาร8จะได้4นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเศษ1ส่วน4นะครับ ตัวที่3นะครับตัวที่3เกิดจากการที่เอา3ไปคูณกับตัวแรกนะครับทั้งเศษและส่วน3คูณ1นะครับกับ3คูณ4ก็ได้เป็นเศษ3ส่วน12นะครับต่อไปนะครับ4คูณกับเศษและส่วนได้เป็นเศษ4ส่วน16ตัวต่อไปครับเอา5คูณกับทั้งเศษและส่วนเป็นเศษ5ส่วน20นะครับ ข้อ3นะครับ บอกว่าตัวที่3คือ9ส่วน12นะครับมันเป็นตัวที่3ใช่ไหมครับเราลองเอา3หารทั้งเศษและส่วนดูนะครับ3หาร9ได้3 3หาร12ได้4นะครับเพราะฉะนั้น เศษส่วนตัวแรกน่าจะเป็นเศษ3ส่วน4นะครับ เศษส่วนตัวที่2เกิดจากการที่เอา2คูณกับเศษส่วนตัวแรกทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้เป็น6ส่วน8นะครับ เศษส่วนตัวที่4ครับก็เกิดจากเอา4คูณกับเศษส่วนตัวแรกนะครับ4 3เป็น12นะครับแล้วก็4 4เป็น16นะครับ เศษส่วนตัวที่5นะครับเกิดจากเอา5คูณเศษส่วนตัวที่1นะครับ ก็คือ3คูณ5กับ4คูณ5ได้เป็น15ส่วน20นะครับ น้องๆลองสังเกตเศษส่วนตัวแรกนะครับเศษส่วนตัวแรกนะครับ จะไม่สามารถทำให้เศษส่วนนั้นนะครับน้อยลงไปกว่านั้นได้อีกเราเรียกเศษส่วนพวกนี้ว่าเศษส่วนอย่างต่ำนะครับซึ่งอยู่ในหัวข้อถัดไปพอดีนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเราลองมาทบทวนดูเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันก่อนอีกนิดนึงนะครับอันแรกเลยครับเศษ3ส่วน4นะครับ ดูรูปอีกรูปหนึ่งครับ มันก็เป็นพื้นที่เศษ3ส่วน4เท่ากับอันแรกถูกไหมครับ แต่ว่าเราแบ่งนะครับให้มันเยอะขึ้น อันนี้นะครับเราแบ่งเป็น2เท่าจากของเดิมก็คือเอา2มาคูณกับตัวเดิมก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับเศษ6ส่วน8เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้แบ่งเป็น12ส่วนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่มนะครับจากเศษส่วนเดิมเป็น3เท่านะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ได้คือเศษ9ส่วน12 คราวนี้แบ่งเป็น16ส่วนนะครับ12ส่วน16นะครับเราลองเอาเลข4นะครับไปหารทั้งเศษและส่วนดูนะครับก็จะพบว่ามันมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน4นะครับ ต่อมาครับ9ส่วน12นะครับเราลองเอา3หารทั้งเศษและส่วนก็จะได้ค่าเท่ากับเศษ3ส่วน4นะครับ ต่อมานะครับเศษ6ส่วน8นะครับเอา2หารทั้งเศษและส่วนก็จะได้ค่าเท่ากับเศษ3ส่วน4ดังนั้นนะครับเราก็สามารถจะสรุปนะครับได้ว่าเศษ3ส่วน4นั้นนะครับมีค่าเท่ากับเศษ6ส่วน8เท่ากับเศษ9ส่วน12เท่ากับเศษ12ส่วน16นะครับ เอาละครับคราวนี้มาเรื่องที่เราค้างกันไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยมันเป็นเศษส่วนที่ไม่สามารถจะหาตัวเลขอะไรนะครับมาหารทั้งเศษแล้วก็ส่วนให้ลงตัวได้อีกนะครับ เราดูตัวอย่างรูปนี้นะครับจะเห็นว่าพื้นที่วงกลมเนี่ยเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่16ส่วนนะครับ แล้วก็ระบายสีไปทั้งหมด12ส่วนเราก็เลยเรียกว่าเศษ12ส่วน16นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถหาตัวเลขตัวหนึ่งนะครับมาหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวโดยใช้เลข2หารนะครับ2ไปหาร12ก็จะได้เท่ากับ6นะครับ2หาร16ได้เท่ากับ8จะพบว่าเศษส่วนนะครับจาก12ส่วน6กลายเป็นเศษ6ส่วน8ทีนี้เศษ6ส่วน8เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ ยังไม่ใช่นะครับเนื่องจากว่ายังมีตัวเลขที่สามารถหารทั้ง6และ8ได้ลงตัวนะครับนั่นก็คือเลข2นะครับ เราก็เอา2หาร6ส่วน8ต่อนะครับเอา6ตั้งหารด้วย2ก็จะได้ค่าเท่ากับ3นะครับ เอา8ไปหาร2นะครับก็จะได้เป็น4เพราะฉะนั้นก็คือได้เศษ3ส่วน4เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไม่สามารถหาเลขใดๆที่จะสามารถหารทั้ง3และ4ได้ลงตัวอีกแล้วเราจะบอกว่าเศษ3ส่วน4นี่นะครับคือเศษส่วนอย่างต่ำ คราวนี้มาดูเทคนิคนะครับเราเรียกว่าเทคนิคการตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับแนวคิดทำอย่างนี้ครับถ้าเรามีเศษส่วนอยู่ตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่น12ส่วน16นะครับเราหา ตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถหารทั้งส่วนและหารทั้งเศษได้ลงตัวนะครับลงตัวเลข2นะครับเอาไปหารนะครับ12นะครับเทคนิคคือเราตัด12แล้วก็ใส่เลข6นะครับ เอา2ไปตัด16ก็คือหาร16นั่นเองนะครับได้8ครั้งนะครับเราไปตั้งเขียนเป็นเศษส่วนใหม่นะครับเป็นเศษ6ส่วน8จากนั้นเทคนิคเดิมนะครับหาเลขมา1ตัวนะครับเอาไปตัดทอนหรือเอาไปหารมันนั่นเองนะครับเอา2ไปหาร6ได้3เอา2ไปหาร8ได้4นะครับจะหารเศษก่อนหรือจะหารส่วนก่อนก็ได้นะครับเพียงแต่ต้องหารทั้งเศษและส่วนแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบที่เราได้คือ เศษ3ส่วน4ซึ่งไม่สามารถหาเลขใดๆมาตัดทั้งเศษและส่วนลงตัวดังนั้นนะครับเราก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำออกมานะครับ ลองดูแบบฝึกหัดต่อไปนี้นะครับ จงทำเศษส่วนต่อไปนี้ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ มาดูชุดแรกก่อน เศษ36ส่วน60นะครับ ใช้เลขอะไรในการตัดทอนนะครับ36และ60นะครับ เอาเลข6แล้วกันนะครับ น่าจะเยอะดี เอา6ไปหาร60นะครับ ก็จะได้10ครั้ง เอา6ไปหาร36นะครับ ก็จะได้เท่ากับ6ครั้งนะครับ เอาไปตั้งเขียนเศษส่วนใหม่กลายเป็นเศษ6ส่วน10นะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ ยังครับ เพราะมันเป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่ทั้ง2ตัวทั้ง6และ10 อย่างน้อย2น่าจะหารลงตัว เอา2ไปหารครับ2ตัด10ได้5 2ตัด6ได้3นะครับ เป็นเศษ3ส่วน5นะครับ หาอะไรมาตัด3และ5ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ตอบครับ3เศษส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำข้อต่อมาครับ24ส่วน56นะครับ เอาเลข4นะครับ ไปหารทั้ง56และ24นะครับ24ตัดกับ56นะครับ ได้14เอา4ไปตัดกับ24นะครับ ได้6นะครับ เอา6ส่วน14มาตั้งใหม่นะครับ แล้วก็คราวนี้เอา2มาตัดนะครับ2ตัด14ได้7 2ตัด6ได้3นะครับ เอามาเขียนใหม่เป็นเศษ3ส่วน7เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ84ส่วน96นะครับ เอา12มาตัดเลยนะครับ เร็วดีนะครับ12ตัด96ได้8นะครับ12ตัด84ได้7นะครับ ตอบ7ส่วน8นะครับ เพราะหาเลขอะไรมาตัด7กับ8ลงตัวไม่ได้แล้วนะครับ ต่อมา96ส่วน120นะครับ ใช้เลขอะไรมาตัดนะครับ120และ96ดีครับ ใช้12เลยนะครับ12หาร120ได้10ครั้งนะครับ12ไปหาร96นะครับ ได้8ครั้งก็ได้เป็นเศษ8ส่วน10นะครับ ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับทำต่อ เอาเลข2ไปหารนะครับ ทั้งเศษและส่วน2ตัด10ได้5 2ตัด8ได้4นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตอบเศษ4ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำข้อต่อมาครับ เศษ65ส่วน95นะครับ ลงท้ายด้วย5แบบนี้นะครับ หารด้วย5ลงตัวแน่นอนนะครับ เอา5ลองตัดดูก่อนนะครับ5ตัด95ได้19 5ตัด65ได้13นะครับ เพราะฉะนั้นได้13ส่วน19ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ไม่น่าจะมีอะไรมาหารเลข2ตัวนี้ลงตัวอีกแล้วนะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำละ ข้อต่อมาครับ เศษ49ส่วน98นะครับ เลขเยอะนะครับ อันนี้ลองเอา7ตัดดูก่อนนะครับ7ตัดกับ98ได้14ครั้ง เอา7ไปตัด49ได้7ครั้งนะครับ เศษ7ส่วน14นะครับ เอา7ตัดทั้งคู่ลงตัวนะครับ7หาร14ได้2ครั้ง7หาร7ได้1ครั้ง ตอบเศษ1ส่วน2นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทำกันถูกหมดทุกข้อใช่ไหมครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ถ้าเรามีเศษส่วน2จำนวนและเราเกิดอยากรู้ว่าเศษส่วนจำนวนไหนมากกว่าจำนวนไหนน้อยกว่า จะมีวิธีการในการเปรียบเทียบยังไง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ในกรณีที่เศษส่วนเท่ากันจะเป็นอะไรที่ยากที่ง่ายมากน้องๆลองดูนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับถูกแบ่งออกเป็น8ส่วนนะครับเราระบายสี2ส่วนก็คือเศษ2ส่วน8นะครับกับอีกรูปหนึ่งนะครับถูกแบ่งเป็น8ส่วนระบายสีเป็น4ส่วนเราเรียกว่าเศษ4ส่วน8ถ้าเราเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะฮะส่วน8เท่ากันเนี่ยนะครับเราก็จะบอกได้เลยครับว่า เอาส่วนนะครับ ส่วนที่เท่ากันเนี่ยนะครับ ไม่ต้องดูแล้วครับมาดูที่เศษเลยครับ2นะครับน้อยกว่า4ดังนั้นเราบอกเลยครับว่าเศษ2ส่วน8นั้นนะครับมีค่าน้อยกว่าเศษ4ส่วน8พิสูจน์จากการดูรูปก็ได้ครับว่ารูปของเศษ2ส่วน8นั้นนะครับพื้นที่ระบายสีเหลืองนั้นเนี่ยมันน้อยกว่านะครับ4ส่วน8แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ได้วาดรูปนะครับเราจะพิจารณาตัวเลขยังไงดูตัวอย่างที่2ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ รูปวงกลมถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนครับ12ส่วนนะครับระบายสีไปสัก10ส่วนนะครับเรียกว่าเศษ10ส่วน12ต่อมานะครับ พื้นที่นะครับ แบ่งเป็น12ส่วนเท่ากันนะครับแต่ระบายสีแค่9ส่วนนะครับ การเปรียบเทียบก็ไม่ยากนะครับเมื่อส่วนมัน12เท่ากันเราก็เอาเศษมาเทียบกันเลยนะครับ10มากกว่า9อยู่แล้วนะครับดังนั้นเราสามารถสรุปได้เลยครับว่าเศษ10ส่วน12นั้นนะครับมีค่ามากกว่า9ส่วน12ตัวอย่างที่3ครับ เศษ2ส่วน3กับนะครับเศษ เท่าไหร่ครับ9ส่วน12นะครับ อันนี้พบว่าส่วนของเราไม่เท่ากันนะครับส่วน3กับส่วน12ไม่เท่ากันนะครับเปรียบเทียบถ้าจะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับพื้นที่สีเหลืองของ9ส่วน12นะครับมันมากกว่า2ส่วน3นะครับจะดูรูปแล้วตอบเลยมันก็กระไรอยู่พิสูจน์นิดนึงนะครับ เมื่อส่วน3ไม่เท่ากับส่วน12นะครับวิธีการก็คือ นะครับ พิจารณาดูครับถึง3จะไม่เท่ากับ12แต่การที่3คูณกับ4นั้นกลายเป็น12ได้เราลองเอา4คูณทั้งเศษและส่วนดูนะครับ2ส่วน3คูณกับ4ส่วน4นะครับตามที่เราเรียนมานะครับการที่เอาเลขจำนวนหนึ่งนะครับเท่ากันคูณทั้งเศษและส่วนนั้นไม่ทำให้ค่าของเศษส่วนเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้ตัวเลขจะเปลี่ยนแต่ค่าของเศษส่วนไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเศษส่วนใหม่ที่ได้คือเศษ8ส่วน12เอาละคราวนี้เราเปรียบเทียบกับเศษ9ส่วน12พบว่าส่วนเป็นไงครับ12เท่ากันแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเอา8เทียบกับ9เป็นไงครับ8น้อยกว่า9แน่ๆดังนั้นเราสามารถสรุปได้เลยครับว่าเศษ2ส่วน3นะครับของเรานั้นนะครับมันมีค่าน้อยกว่าเศษ9ส่วน12นะครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะครับคราวนี้น้องๆลองทำแบบฝึกหัดชุดนี้นะครับเองนะครับลองพอสเอาไว้ก่อนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดชุดนี้ดูนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ไม่เท่ากันนะครับ น้องๆพิจารณาดูครับเศษ3ส่วน4กับเศษ2ส่วน3เนี่ยอะไรนะครับมีค่ามากกว่ากันนะครับถ้า อยากนะครับจะเห็นชัดๆน้องๆอาจจะวาดรูปขึ้นมาครับระบายสีแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับว่าอะไรมากกว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าส่วนมันเยอะๆอาจจะแบ่งยากนิดนึงถ้างั้นครูมีเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับมาให้น้องๆดูว่าทำแบบนี้อาจจะเร็วกว่าก็ได้ลองดูนะครับ จากรูปครับเศษ3ส่วน4นะครับ น่าจะมากกว่า2ส่วน3นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่วาดรูปนะครับทำยังไงเทคนิคทำแบบนี้ครับ เอาส่วนนะครับเอาส่วนของตัวแรกขอโทษนะครับเอาเศษของตัวแรกนะครับคูณกับส่วนของตัวที่2นะครับคูณทะแยงลงมา3คูณ3ได้เป็น9นะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับเอาเศษของตัวที่2นะครับคูณทะแยงลงมากับส่วนของตัวแรก ได้ค่าเป็น8คราวนี้ครูจะถามว่าระหว่าง9กับ8ใครมากกว่ากันนะครับแน่นอนครับว่า9มากกว่า8คราวนี้ดูนะครับ9เกิดจาก3นะครับหัวของมันคือ3นะครับมาจาก3ส่วน4ดังนั้นครูจะสรุปว่าครับเศษ3ส่วน4นั้นมากกว่าเศษ2ส่วน3เห็นไหมครับเศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ2ส่วน3ง่ายไหมครับวิธีนี้นะครับ ตัวอย่างที่2ครับ7ส่วน8เปรียบเทียบกับ9ส่วน12ใช้เทคนิคเดิมครับ เราก็เอา7นะครับคูณทะแยงลงมากับ12ได้เป็น84นะครับแล้วก็เอา9คูณทะแยงลงมากับ8ได้72นะครับเปรียบเทียบดูใครมากกว่ากันครับ84มากกว่า72ถูกไหมครับซึ่ง84เกิดจากหัวของเศษส่วนเศษ7ส่วน8ดังนั้นครูจะสรุปเลยครับว่าเศษ7ส่วน8นั้นมีค่ามากกว่านะครับ9ส่วน12เป็นไงครับเทคนิคนี้ง่ายเลยใช่ไหมครับ นะครับทีนี้น้องๆก็ลองทำแบบฝึกหัดในชุดนี้ดูนะครับก็พอสก่อนนะครับแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดให้เสร็จดูนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของเศษส่วนแบบอื่นๆนะครับซึ่ง ก็จะมีรายละเอียดนะครับในเรื่องของเศษส่วนจำนวนคละและก็จำนวนเต็มต่อๆไปนะครับ สำหรับน้องๆที่ชอบใจนะครับอยากได้บทเรียนดีๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กำลังใจทีมงานกันนิดนึงนะครับจะได้ช่วยผลิตนะครับสื่อการเรียนดีๆออกมาให้กับน้องๆต่อไปนะครับติดตามกันตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ